นะครับ แล้วดูแลยากบ่นี่
บ่ยากเด้ กินนมแล้วมันก็นอน
กินนมก็นอนอยู่จังซี่
กินนมก็แยกตัวมานอน
เฮาเบิ่งได้บ่ว่าตัวใดตัวแม่ตัวผู้ ตัวน้อยสองมื้อนี่
ก็นี่เด้ ตัวแม่มันก็เป็นแนวนี้
ใช่
นี่ค่ะ นี่ตัวแม่
จับแฮงก่อนนะ อ๋อ นี่มี
ตัวแม่
อ๋อ ตัวผู้เด้อบัด
ตัวเถิกมันก็สิมีหำนี่ นี่ นี่
ใส่ อ๋อ มีไข่ อ๋อ เอา อ๋อ เบิ่ง
หางมันอยู่พุ่น มันเอามาใส่
โอ้ย เห็นหมูน้อยเลยครับ บ่ค่อยได้เห็นนะครับ อันนี้สองมื้อ ออกได้เท่าใด ตัวละแปดตัว เจ็ดตัว
เจ็ดตัว แปดตัว ตัวที่แปด
เงียบละ โอ้ บักแฮง อันนี้คือผสมแล้วแม่นบ่นี่
อันนี้สมแล้ว ตัวนี้กำลังหย่านม นี่ นี่ม้วนลูกมันหย่านม
อ๋อ เอามีลูกมาพี้อีก เอาใส่เบิ่งกัน โอ้ พี่ อุ้ย คืออ้วนแท้ สวัสดีครับ เกษตรพาเพลินครับ โดยอลังพาเพลินครับ มื้อนี้พามาเบิ่งฟาร์มหมูครับ ฟาร์มหมูพี่สาวครับ ตอนนี้เพิ่นว่าลูกหมูเพิ่นออกเนาะ สิพามาเบิ่งลูกหมูเพิ่นครับ
ออกแล้วนี่ได้
นี่ครับ
โตนั่น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ นี่เห็นแล้ว โอ้ ตัวนี้น้อยนึง อ๋อ นี่ลูกหมูครับ
กำลังออกไปสอง
ออกกี่มื้อแล้วนี่
สองมื้อ
สองมื้อ
เออ สองมื้อ ก็กินนมแม่มันนอนเดียว
เอามันยังย่างบ่แข็งอยู่เลย
แต่ว่ามันเป็นตาสั่งมันหมกอยู่
อ๋อ อันนี้หมูสองมื้อ นี่บ่แม่ แม่น
แม่น
โอ้ คือตัวใหญ่แท้ นี่เพิ่นเฮ็ดกระสู้ใส่เลยครับ กระสู้ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน นี่ครับ เบิ่งหมูน้อยครับ มื้อนี้พาเบิ่งหมูน้อย เอาโตมันคือเหลื่อมดีแท้ เอากลางเว็นกับ
สองมื้อได้นี่
กลางเว็นก็เปิดไฟบ่
แม่น จังอุ่น มันออกจากท้องมัน แม่มันยังฮ้อน แต่มันออกมา มันเย็น มันก็หนาว มันสิสว่าง
เบิ่ง
ไฟใส่
นี่
สองมื้อได้นี่
สองมื้อครับ
<laughs>
เอ้า โอ้ เส้นเลือดยังขึ้นอยู่นำโตอยู่เลยนี่ นำหู ซ้ำนี่ ซ้ำนี่ได้เฮ็ดอิหยังแน่นี่
มันก็กินแต่นมแม่มันเนี่ย
กินแต่นมแม่มัน
เออ
กี่มื้อนี่มันจังสิกินอย่างอื่นได้ หรือกินแต่นมอย่างเดียว
กินแต่นมฮอด 15 มื้อจังเอาหัวอาหารมาล่อแน่
15 มื้อ
แม่น
ภายใน 15 มื้อกินแต่นมแม่
แม่น แล้วก็จะเอาหัวอาหารมาล่อ ล่อกินหัวอาหารไปนำ กินจ้าแม่บาดนี้ จ้าได้ออก เดือนหนึ่งก็ได้เอาออกนม
นี่ เดือนหนึ่งก็ได้เอาออก
แม่น
โอ้ คือได้นอนโพมดีแท้วะ มันบ่ฮ้อนบ่ คือฮ้อนแฮงแท้
บ่ พอดีเขา
มักมันฮ้อนจังซี่
แม่น
นอน เอาบ่นอน บ่นอนพื้นพร้อมนี่น่ะ ฉลาดอีก
คันอยู่ใกล้แฮงก็ฮ้อน แล้วอยู่ไกลๆ
อ๋อ แต่อยู่ใกล้หลอดไฟโพดก็ฮ้อน
แม่น
ก็ออกไปอยู่ทางข้างนี่
คันเขาออกไปนอก คันเฮาบ่เปิดไฟมันก็หนาว มันก็สั่นดอดๆๆๆ ขนาดยามฮ้อนนี่ ยามหนาวแฮงเอาใกล้กว่านี้อีก
เป็นหมูหนาว
แม่น
โอ้ นอนดีแท้ ตัวหนึ่งครับ
2 มื้อ
2 มื้อ บาดนี้เขาต้องขุนไปเรื่อยๆ 15 มื้อวะ
มันก็กินนมแม่มันไปเรื่อยๆ กินแล้วเฮาก็เอาหัวอาหารเสริมไปนำ
แม่มันครับ
คันได้ 10 กว่ามื้อเฮาก็เอาหัวอาหารใส่
10 กว่ามื้อเอาหัวอาหารใส่
ใส่
ใส่หยังไงมันกิน
เอาใส่ไอ้นั่นเด้ นั่นน่ะ ฮางมันน่ะ ใส่ฮางมัน ฮางมันอยู่พุ้น มันเอามาใส่
โอ้ย เห็นหมูน้อยเลยครับ บ่ค่อยได้เห็นนะครับ อันนี้ 2 มื้อ ออกได้เท่าใด ตัวละแปดตัว เจ็ดตัว
เจ็ดตัว แปดตัว ตัวที่แปดเป็นแม่มันนอนติ่ง
โอ้ย ได้แปดตัว แต่ว่าตายตัวหนึ่ง ถืกเต็ง นี่ครับ หมูน้อยจะหยอกกันนะครับ แล้วดูแลยากบ่นี่
บ่ยากเด้ กินนมแล้วมันก็นอน
กินนมก็นอนอยู่จังซี่
กินนมก็แยกตัวมันนอน
เฮาเบิ่งได้บ่ว่าตัวใดตัวแม่ตัวผู้ ได้น้อย 2 มื้อนี่
ก็นี่เด้ ตัวแม่มันก็เป็นแนวนี้
ใช่
นั่นค่ะ นี่ตัวแม่
จับแฮงก็ได้บ่ อ๋อ นี่มี
ตัวแม่
อ๋อ ตัวผู้ได้ไป
ตัวเถิกมันก็จะมีหำนี่ นี่ นี่
ใส่ อ๋อ มีไข่ อ๋อ เอา อ๋อ เบิ่งได้เลยตั้งแต่น้อยเลย
ตัวผู้มีสามตัว ตัวแม่มีสี่
ส่วนมากเขาสมมุติว่าเลี้ยงแล้วนี่ เขาจะเอาตัวแม่ตัวผู้ไว้ ส่วนมากนะ
บ่เอาไว้จักตัว
เอาไว้จักตัว
เลย เพราะว่ามันเป็นหมู มันเลือดร้อยเขา
ก็เลยหมูเป็นหมูเนื้อเนาะ ก็จะเลี้ยงจนใหญ่เพิ่นบ่ครับ แล้วก็ปล่อยบ่
เออ ก็เลี้ยงจนใหญ่
ก็สมมุติว่ามันถึง 15 มื้อนี่ก็จะได้กินอาหาร
แม่น
แต่บาดนี้ก็เลี้ยงอาหารไปเรื่อยๆ บาดนี้ก็เซากินนมบ่
มันก็กินนมจนฮอดเดือนหนึ่งพุ้นล่ะ กับข้าวกับอันหัวอาหารนั่น กินเสริมกันไป มันบ่ค่อยกินหลายปานใดดอกหัวอาหารน่ะ มันจะกินนมอย่างมัน ฮอดเดือนหนึ่งเอาออก
ไว้ คือเต้นล็อก เออว่ะ โตมันคือเหลี่ยมๆ
มันกินนมดี นมแม่มันซื้อยาเขาอันนั้น
โตเหลี่ยมดีแท้
น้ำนมแม่มันหลาย มันมีอาหารเสริมน้ำนมแม่มัน
แหน่มันย่างไปพุ้นล่ะ
เบิ่ง เบิ่ง
เอามันสิตายเด้นั่น แม่นสิบ่ทับมันบ่นะ
บ่ มันเห็นหุงแล้วมันบ่ย่าง
อ๋อ มาเลย เกิดแรกๆ สิย่างแนมบ่เห็นหุงติซั่น
บ่ สองสามมื้อแล้วมันจะเห็นหุงค่ะ
ย่างอยู่บัดนี้ เอาย่าง
มื้อหนึ่งสองมื้อนี่บ่ได้ไปไส นั่งเฝ้าอยู่เบิดมื้อ
เฝ้าอีหยัง
แม่นเทเต็งมัน
ทางสิบ่ตายเลยมันบ่นี่
บ่ตาย
เพราะว่าแนมเห็นแล้วย่างหนีเป็น
แม่น
โอ้ย ท่านนั้นก็ฮ้องข้างนอก นี่ พุ่นฮ้องแล้วครับ พุ่น
แม่พันธุ์สมแล้ว
แม่พันธุ์สมแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่พันธุ์ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่พันธุ์ครับ โอ้ พุ่น มีแต่ตัวใหญ่ๆ ว่ามัน 100 โลพุ่น มาตัวใหญ่ปานนี้
ปลาไอ้หลอดนี่ 250 โล
นี่ตัวนี้ดิ กี่โล
ประมาณ 180 โล
180 โล โอ้
เมื่อนี้เป็น 200
เอาเศร้าฮ้องแล้วบัด โอ้ เอาให้ตั้งแต่โดนถ่ายคลิปกับเงียบละ โอ้ บักแห้ง อันนี้คือผสมแล้วแม่นบ่นี่
อันนี้สมแล้ว ตัวนี้กำลังหย่านมนี่ นี่ม้วนลูกมันหย่านม
อ๋อ เอามีลูกมาพี้อีก เอาใส่เบิ่งกัน โอ้พี่ อุ้ย คืออ้วนแท้ ตุปูตุปิแท้ เอาเบิ่งแต่ละมันจะขึ้นหนูเลย <laughs> บ่แม่นหมูเลย ขึ้นหนูเลย โอ้ มันอ้วนแฮงเนาะ นั่น โอ้ ขึ้นหนูนี่เว้ย
หย่านมตัวนี้บ่ทันสม
เอา อันนี้แม่มันวะนี่
นี่แม่มัน นี่แม่มันกลาง
แม่มันตัวอยู่กลาง
แม่มันนี่ ตัวนี้กำลังท้อง 2 เดือน
ท้องได้ 2 เดือน
ตัวนั้นนั่นสมแล้ว ลูกเพิ่น
โอ้ย แซ่บคักไป โอ้ กินหัวอาหาร แต่ว่าจักหน่อยก็ได้กินห้ำพร้อม
กินไปแล้ว
อ๋อ ห้ำกินไปแล้ว ครับ
กินไปแล้วแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มาเพิ่นฮ้องเรือใส่สิ
แต่ได้เซาฮ้อง หิว เห็นคนบ่ได้ฮ้องโลด ไอ้ที่ได้เบิ่งหมูน้อยครับ ห่างมันเลยครับ นี่เบิ่ง โอ้ เฮ็ดคือหิวแท้เนาะ
นี่อาหารเพิ่นย้าย
โอ้ กำลังอ้วน
กินเลย
อันนี้อายุกี่มื้อแล้วนี่
2 เดือน
2 เดือน
บ่ถึงปานใดส่ำดอก เหลืออยู่
ตกประมาณ
7-8 มื้อ
กี่โลวะซ้ำนี่
30 โล 25 30
25 30 หมูหันพอดีเลยนี่ <laughs> เลี้ยงจน 60 โลบ่
เลี้ยงจนพอ 100 พุ้นแหล้วจัง
100 โลจังปล่อย
แม่น
โอ้ มีแต่ตัวอ้วนๆ ครับ กินแล้วก็นอนครับ สไตล์หมู กี่ตัว แปดตัว เก้าตัว โอ้ นี่ครับ อันนี้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดเด้อครับเด้อ เพิ่นเฮ็ดยังบ่ได้ดนเด้อครับ นี่เพิ่นก็เฮ็ดฟาร์มอยู่นานี่ล่ะ แต่ว่าก็พอมีกำไรอยู่ ดีกว่าอยู่นาเฮ็ดสวนซื่อๆ อันนี้ก็รายได้เสริมเนาะ อาจจะเป็นหลักมาจักนะครับ เพิ่นก็ค่อยๆ ขยายไปครับ ตอนนี้มีสี่ห้าแม่พันธุ์แล้วครับ เพิ่นเน้น เป็นหยังคือเน้น ไอ้ถามให้ลูก ให้ผู้ชมที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งแหน่ เป็นหยังคือเน้นเป็นบ่เอามาผสมเอง คือเอาซื้อแต่หมูแม่พันธุ์อย่างเดียว
โอ้ย แต่อยากเอามาสมอยู่นะ แต่ว่าทุนหมด
เอาบ่
ก็อยากได้ตัวเถิกมาอยู่นำอยู่แล้ว
อันนี้ยังบ่มีตัวเถิกเป็นว่า
แม่น กำลังสั่งเขาจะเขาสิให้มื้อใด
ตัวเถิกนี่ ฟาร์มหนึ่งนี่มีตัวเดียวก็พอแม่นบ่
แม่น แม่น สั่งไว้แล้ว เดี๋ยวนี้บ่ทันได้เอามาลง
ถ้าได้ตัวเถิกนี่คือจบเลย
แม่น พอ
บาดนี้ก็สิหาแต่ตัวแม่มาอย่างเดียว
แม่น
บ่ได้เอาหมูน้อยมาขุนแม่นบ่ คือต้องเลี้ยงเอาเอง
เอาของขุนเอาเอง มันจังบ่ได้ซื้อ
ก็จะได้กำไรดีกว่าแม่นบ่
แม่น จะได้กำไรกว่ากันตัวเนาะ
คร่าวๆ ตัวหนึ่งนี่พอฮู้ราคามันบ่นี่ แม่พันธุ์นี่ ถ้าสายพันธุ์เลือดดีๆ เนี่ย
ตัวหนึ่งแนวไหน
ตัวหนึ่งจังซี่ครับ ตัวหนึ่ง
ห่วย คันแม่พันธุ์มัน 17,000 18,000 แล้ว
โอ้ แปลว่าบ่น้อยตัวอยู่นี่ <laughs> ถ้าพ่อพันธุ์นี่ประมาณ เท่าที่เคยได้ยินมา ราคา
พ่อพันธุ์ 14,000
อ๋อ พ่อพันธุ์ก็บ่แพงเนาะ
14,000 15,000 แล้วแต่จะเว้ากันได้
ตกลงกัน นี่กำลังกิน อันนี้มีโครงการจะขยายอีกบ่ครับนี่ หาผู้เพิ่นอยากเลี้ยงนำนะ ว่าเพิ่นมาเบิ่ง เออ มันได้รายได้ดีบ่ แล้วก็
พอได้ใช้นะ
พอได้ใช้เนาะ ถ้ามีหลายกว่านี้ก็สิพอได้ใช้หลายขึ้น
ไว้ <laughs> มีหลายก็แฮ่งดีแล้ว มันทุนหลายเนาะ คันมีแม่พันธุ์หลายมันบ่ใช่ปัญหาเด้
อันนี้กะว่าจะสัก 10 ติซั่น
พุ้นละ
วางไว้
วางไว้
วางไว้จัก 10 แม่ โอ้ 10 แม่ แม่หนึ่งมันก็ประมาณเจ็ดแปดโตบ่ ลูกมันออก
มันมีละสองแม่ละ มันบ่ได้อันพอ 10 ทุกเทื่อมีแต่ 13 14
โอ้ เป็น 10
10 กว่า
12 ตามธรรมดาเป็น 10
แม่น มีแต่ 10
โอ้ สมมุติว่าลองคูณเบิ่งนะครับ
มันบ่ถึง
ตัวนี้ได้เจ็ดเนาะ เป็นแปลกๆ เนาะ
แปด บาดนี้แม่เพิ่นนอนน้อยเต็งตัว
สา 10 แม่ ถ้าแม่ละแปดโตตีไว้เนาะ ก็ได้ 80 โตเนาะ
แม่น
ต่อปีอยู่บ่ หรือมันออกสองเทื่อ
โอ้ย มันออกสองสามเทื่อพุ้นเด้อต่อปี
หมูนี่บ่
แม่น
โอ้ 3 8 24 240 ตัว ขายตัวละ 2,000 ก็พอมั้ง <laughs>
สิลงทุนไปอีกอยู่
10 โต 10 แม่
เพราะว่ามันครบ ช่องมันสิบ่ทันหลาย ต้องใส่ช่อง
เพิ่มช่อง
ว่าสิ เพิ่นสิเขาจกหั้นมาถมนี่ให้แล้ว โอ้ย บ่ทัน
ที่เจ้าของหมดแล้วครับ
แม่น
อ๋อ สิขยายไปยาวๆๆๆ ไปทางพุ้นอีก
แม่น
ก็สิเพิ่มแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ไปเรื่อย อ๋อ สมมุติว่าเขาสิ มันสิ อัน ไอ้ตัวหมูนี่ท้องแล้วก็ท้องแก่นี่จะเอาขึ้นไปไว้ในจังซั่นบ่
แม่น เอาไป
อันนั้นเขาเรียก
คอก
คอก
มีต้นทุนบ่หลายก็เอาไม้เฮ็ดเอา
เอาไม้เฮ็ดเอา ตัวนั้นก็คอกคือกันแม่นบ่ ฝั่งทางนั้น
แม่น อ๋อ ต้นทุนบ่หลายก็เอาไม้เฮ็ดเอา มันจั่งบ่ได้ลงทุนแฮง
ปีแรกๆ เดี๋ยวปี 2 ปี 3 อาจจะเป็นโครงเหล็ก
แม่น
ในอนาคต ถ้ามันขาย โอ้ย ขายดีอยู่แล้ว ของมันดี หมูขายดีแท้เด้อ นี่จากมีแม่เดียวสองแม่ ตอนนี้เพิ่นสามแม่ สี่แม่ สี่แม่พันธุ์แล้วตัวนี้ สี่แม่พันธุ์ มารอบหน้าเดือน 2 เดือนอาจจะ 10 เนาะ ขึ้นอยู่กับงบ
แน่นอน บ่แน่นอน
ขึ้นอยู่กับงบ ออกจักหน่อย อ๋อ ส่วนมากสิเอาลูกมันนี่บ่ครับ สมมุติว่าขายลูกมันจังซี่ก็มาซื้อแม่มันจังซี่บ่ครับ
แม่น
อ๋อ หมุนๆ ไปเรื่อย ก็สิได้แม่เพิ่ม
เฮาสิเอาเทื่อเดียวบ่ได้ เฮาต้องคอยไปนำเทื่อละโต เอาแม่พันธุ์เทื่อละโตจังซี่
ลูกออกชุดหนึ่งได้แม่พันธุ์ตัวหนึ่ง
เออ คิดแนวนั้นล่ะ
ค่อยๆ สะสมไปเนาะ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวผมจะถามเพิ่นอีกคลิปหนึ่งอยู่ครับ ว่ามัน เดี๋ยวคลิปจะยาวเลยครับ ว่าเพิ่นดูแลจังใด เพิ่นให้ยาให้น้ำมันเป็นจังใด อาการไข้มันเป็นจังใดเนาะ เดี๋ยวต่อคลิปหน้าเด้อครับเด้อ คลิปนี้ย่านยาวครับผม ครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
โอเค